แล้วก็ จิ้มเข้าไปแล้วก็ เขาไปตรวจสอบซุมือนี่ล่ะ เพิ่นเฮาได้รับรางวัลจากเพิ่นเด้ยาวต่อกว้างกันนี่ รับทราบนะเด้อ เปิดค่ากันมองเห็นน่ะแมงวัน อีกจักรอบนะเด้อ เมื่อเช้านี้ก็ดับเด้ดับ ตีห้า ตีสี่ตีห้าได้ก็มาไฟมา สะสมไป เพิ่นก็ได้คิดย้อนหลัง ยี่สิบเจ็ดมีนามาถึงยี่สิบเจ็ดเมษ ถ้าไปเยี่ยมตั้งแต่บ้านเพื่อนๆบ่มีเวลาขุด ทำงานสะดวกด้วยเถอะ อย่าขัดข้องทางการไฟฟ้าเนาะ สะสมเวลานาที ตกมาคือสิดีคือสิบ่ฮ้อนคือสิชุ่มฉ่ำเลย เลิกงานมาฮอดห้อง เดินทางปลอดภัยเด้อ บ่ <laughs> เป็นตามีกำลังใจบ่ ดวงตาก็บ่เห็น โปรไฟล์ก็บ่เห็นคอมเมนต์ก็บ่เห็น เห็นแต่กำลังรับชมว่าซั่นเด้ นั่งหาวบอกว่าอยู่นี่ล่ะ ได้ตั้งค่า คลิปสั้นคลิปยาวเนาะคลิปสตรีมคลิปเรียว เด้อก็อยากได้ล้านเด้อ ตัวแทนของเจ้าของ ตัวจริงจ้าตัวจริงเสียงจริงนะคะคุณ เอ ไอ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ คุณ เอ ไอ เห็นช่องเขียวๆก็จิ้มไปเลยตามเพิ่นแนะนำล่ะ เห็นง่ายๆขยันด้วยกัน อดทนก็อดทนนำกันนี่ล่ะ นอนดึกตื่นเช้า โดนเด้อ เดี๋ยวเพิ่นยึดคืนเด้ หนึ่งวันเฮ็ดเอาเองเฮ็ดเอาเองทุกอย่าง ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่เข้ามา ชมย้อนหลังเนาะ ดูย้อนหลังให้มัน ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก เปอร์เซ็นต์ นี่ได้เป็นให้เปอร์เซ็นต์จะไปทำงานกิจวัตรประจำวัน อีกขั้นตอนหนึ่ง อยู่ ได้จ้า แก้ไขได้ให้ขาวสะอาด ก็จะได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ของ วันนี้มองไม่เห็นดวงตาขึ้นรอบสองมองไม่เห็นดวงตา คอมเมนต์ก็ไม่เจอ นี่ก็มาขึ้นไม้ได้มั้ยนี่ ขึ้นไม้ให้เอ มารายงานตัว เอ ไอ รอบสอง กัดจังหวะเมียงหวนพอดีพอดีเลย ขอบคุณนะ เซนแต่ละคลิปเด้ อันเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดนั่นมันมันเหรียญเด้เปอร์เซ็นต์ มันนี่ ขอจักคอมเมนต์สองคอมเมนต์เนี่ยนะเพราะหูว่าอยู่เป็นโมบ่ นี่มันไปแล้วสันเดะ คุณแม่พี่กูล เจ้าเบิ่งไปเจ้าโบนัสเจ้า เบิ่งในเด้อ กลับไปเบิ่งแน่คุณแม่พี่กูล เจ้าเบิ่งไปเจ้าโบนัสเจ้า เบิ่งแน่เด้อ กลับไปเบิ่งแน่ให้อยู่เด้ สำหรับภาพนิ่งนะ มันเป็นอย่างอื่น ก็ไปดูโบนัส <coughs> คันบ่มีหมู่ก็ปรากฏว่าขึ้นช้าช้าเด้นาทีนี่ ยาวต่อกว้างกันนี่ รับทราบนะเด้อ เปิดค่ากันมองเห็นนะแมงวัน อีกจักรอบนะเด้อ พอขึ้นเวทีใหม่นะคะ คุณแม่ลำดวน <laughs> คัด ไฟดับ ขอตัวทำความสะอาดหลังบ้านก่อนจ้านี่ขึ้นรอบ ขึ้นรอบสองดวงตาไม่เห็นโปรไฟล์ไม่เห็น เบิ่งโบนัสติยายแมนจะเบิ่งไป มาส่งงานเอไอเพิ่น มารายงานตัวตน ว่าบุคคลคนนี้ เนาะ พี่กุลอยู่บ่น้อนี่เนาะ จ้าโอ้ แม่งวนไม่เห็นดวงตาเด้ ขึ้นรอบแรกเห็นอยู่โปรไฟล์ก็เห็น ดวงตาก็เห็น มารอบสองก็ บ่เห็นเพื่อนจักคนเลย แมงวันมาสะสมเวลานาที สะสม สะสมนาทีให้ครบหกหมื่น โบขาลง ขาลงจ้ารถ หวบหาบเลย รถ แม่งวันแม่อันเอาคุณแม่อรดีได้ตั้งค่าโบนัสไป ถ้าไปเยี่ยมตั้งแต่บ้านเพื่อนๆว่ามีเวลาขุดไปสองเทียก็เป็นเครื่องมีเห็นเครื่องไม้ถูกก็คือ เรียบร้อย ง่ายๆเอาไว้ เพิ่นก็จะให้เฮาสองเส้นสามเส้น แต่ละคลิปสี่เส้น จุดจุด ศูนย์จุดสี่ศูนย์ตั้งค่าอันมีค่าอันมากมายมหาศาลผู้ใดก็อยากได้แต่ตั้งค่าตั้งค่า ตั้งค่าดาว ขุดผม ไปเยี่ยมบ้านหลังนั้นไปเยี่ยมบ้านหลังนี้ คลิปภาพนิ่ง